พบกับ Preaw channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารับคำท้าจากช่องคิทิชาแก้มแก้มซ่านะคะ นี่นะคะเป็น Beautiful Squishy Tag นะคะ ก็มีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ก็ข้อที่หนึ่งนะคะ Squishy ที่สวยและน่ากินมากที่สุดนะคะ สวยแล้วน่ากินมากที่สุดเหรอ น่าจะเป็นตัวเนี้ยสวยและน่ากินมากที่สุด สีชมพูสวยด้วย แล้วก็มันเป็นขนมปังมันใหญ่มาก มันนิ่มมาก กลิ่นก็หอมมากๆด้วยนะคะ ก็น่ากินมากที่สุดแล้ว สโลว์ด้วย ข้อที่สองนะคะ สกุชี่ที่น่ารักและอยากเอาไปกอดมากที่สุดนะคะ สองชิ้นนะคะ น่ารักและอยากไปกอดมากที่สุดนะคะ ชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นแพทแพทซูนะคะ นี่ นี่ตัวนี้นะ มันตัวใหญ่มากแล้วก็อยากเอาไปกอดมากที่สุด ชิ้นที่สองนะคะ ก็จะเป็นหมาฟัฟฟี่นะคะ ตัวนี้นะ ข้อที่สามนะคะ ก็สกุชี่ที่น่ากินและสวยมากที่สุดแบบเอาแบบละเอียดละเอียดเลยนะคะ สวยและน่ากินมากที่สุดเหรอ สวยและน่ากินมากที่สุด เป็นตัวนี้นะคะ คากิโกริเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ข้อที่สี่นะคะ ก็สกุชี่ที่เป็นผลไม้สวยและน่ากินมากที่สุดนะคะ ผลไม้นะคะ ก็น่าจะเป็น อืม พีช เป็นรูปพีชนะคะ แล้วก็ชิ้นที่สองนะคะ สองชิ้นนะคะ แบบหนึ่ง ชิ้นที่สองก็แอปเปิลนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ก็สกุชี่ที่น่าเอ็นดูมากที่สุดสองชิ้นนะคะ น่าเอ็นดูมากที่สุดสองชิ้นเหรอ อืม น่าเอ็นดูมากที่สุดก็น่าจะเป็นเหมือนเดิมอะ เอ้ย เอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อน เป็นตัวนี้นะคะ น่าเอ็นดูมากที่สุดเพราะว่าตำหนิโหดดำแท็กหลุดไปหมดแล้ว สองชิ้นนะคะ ชิ้นที่สองนะคะ ก็น่าจะเป็นเอ่อ เต่าตัวนี้นะคะ นี่ดูตำหนิมันสิ ดูตำหนิมันสิ นี่ นี่ก็หลุด นี่นะคะก็ นะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Preaw channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ